สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าหมายกันมาเช้าๆ วันนี้ก็นี่เลย กบยาง 2.8 เป็นเต่าทองนะครับผม รอกคลอ 2,000 สาย PE 1 ครับ คันวีบัตฟิโน วีแบทฟิโน ตั้งเบรกก่อน เห็นน้ำเดือดเดือดกัน เช้าเช้าน้ำเดือด เดือดเพราะอะไรไม่แน่ใจ ลองดูกันครับผม จะมีหรือเปล่า ปลาช่อนตีไปกอมาเรื่อยๆครับ เลียดๆริมตลิ่ง จะมีแต้มหรือเปล่า หมายมหาชน คนแวะเวียนมาตีกันเยอะ ค่อนข้างเขี้ยวแล้ว หมายเนี้ย มันก่อนเข้ามากัดแล้วคาย กัดแล้วคาย วันนี้เข้ามามันจะกัดหรือเปล่า โอ้ กัดแล้วครับผม กัดแล้วพาสายออกแล้ว โอ้โห โอ้โห ได้ครับผม โอ้โห เปลี่ยนตำแหน่งเข้าไป แม่ โอ้โห เข้าหมายนี้มาสองไม้เอง หมายปลาเขี้ยว แจ่ม ไม่ผิดหวังเลยจริงๆ แม่คันนี้ วัดปุ๊บติดปั๊บเลย เจ้ากบยางตัวหมาน โอ้โห ไซส์งามเลยครับเนี่ย ดูสิครับเนี่ย รอกสวยๆ คันสวยๆ เป็นผลงานของบีแบทฟีโน่ รอคอ 2,000 ชุดแจ่มๆ กบยาง 2.8 ดูสิ เข้าไปเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ช่อนไซส์นี้ฟันคม แม่เข้าไปเต็มคอเลยครับผม โอเค ได้แต้มสวยๆ ขอบคุณครับผมที่ติดตามชมกัน